สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็อย่างที่น้ำได้แจ้งกับที่ช่องไปนะคะ ว่าช่วงนี้นะคะ นิ้วโป้งของน้ำเนี่ยมันงอไม่ค่อยได้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นนิ้วล็อกหรือเปล่า ก็เลยอยู่ในช่วงของการรักษาด้วยนะคะ เลยไม่ค่อยได้มาทำคลิปเนาะ โอเค ต้องขออภัยจริงๆนะคะ แต่น้ำก็คิดถึงทุกคนนะ วันนี้นะคะคือ <laughs> Random of Love นะคะใน EP ที่ น่าจะ 40 กว่าๆนะคะ สำหรับ Random นี้เนี่ยน้ำตั้งใจว่าจะตั้งชื่อคลิปนะคะ ตามพลังงานที่เราเปิดได้จากไพ่เลยนะคะ วันนี้ใช้ Tarot สำรับนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าเรื่องราววันนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ น้ำขอสับไพ่ก่อน ขอดูเรื่องราวความรักในวันนี้หน่อยนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องราวประมาณไหน เป็นเรื่องราวของใครนะคะ ที่จะ มาเจอแรนดอมนี้ ใบแรกนะคะ สี่เหรียญนะคะ เป็นเรื่องของ คนนะคะที่ยังคงเก็บ คนคนหนึ่งไว้ในใจเรื่อยมานะคะ เขายังมีความหวงแหน แล้วก็ คิดถึง คนคนนั้นอยู่เสมอนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แสดงออกก็ตาม เขายังเก็บคนคนนั้นไว้ในใจเสมอนะคะ น้ำมองว่าเป็นเพื่อนๆนะคะ ที่มาเจอคลิปนี้ เขาคือ The Chariot นะคะ คนที่อาจจะอยู่ไกลหรือ มีความแตกต่างกันนะคะ บางคนเนาะเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ บางคนเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่น ต่างอำเภอต่างจังหวัดได้นะคะ หรือในบางคนถ้าเกิดไม่ได้อยู่ต่างชาติแล้วก็ไม่ได้อยู่ไกล น้ำมองว่าเขามีลักษณะที่อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำหรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องแบบหรือว่าการเดินทางก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่ เคยมีปัญหามีประเด็นกับเพื่อนๆนะคะ อาจจะห่างกันหรือ ไม่เข้าใจกันในเวลานี้นะคะ เป็นคนที่เคยขัดแย้งกัน แล้วก็ โชคชะตานำพาให้มาเจอกันนะคะ ในโลกนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะ ที่เราได้เจอกับใครก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนรักหรือ เขาคนนั้น น้ำมองว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีเหตุและผล การที่เพื่อนๆกับเขาได้เจอกันนะคะ ก็ อาจจะเป็นเพราะ โชคชะตาเนี่ยเหวี่ยงเข้ามาให้เจอกันในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีปัญหาที่ไม่เข้าใจกัน ในบางคู่ก็อาจจะทะเลาะกันแล้วก็แยกย้ายกันไปนะคะ แต่ในบางคู่เนี่ยอาจจะเป็นเพราะความห่างไกลทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องห่างกันไปก็ได้ และเขาเองก็เสียใจนะคะ เขาเจ็บปวดเหลือเกินที่โชคชะตานะคะทำให้เขากับเพื่อนๆเนี่ยต้องจากกัน เขาถึงยังเก็บเพื่อนๆไว้ในใจตลอดมานะคะ โอเค ต่อกันเลย7เหรียญคือระยะเวลานะคะ ที่คนคนนี้เนี่ย เขาอาจจะไม่เคยลืมเพื่อนๆเลยก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่าเวลาเนี่ยจะผ่านไปนานแค่ไหน เขายังคงแบบเก็บเพื่อนๆไว้ในใจอะค่ะ เขาอยากที่จะติดต่อมานะคะ อยากพูดคุยด้วย น้ำมองว่าเขายังคิดถึงเพื่อนๆอยู่นะคะ เขาอยากที่จะสื่อสารนะคะ อยากที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้เขาเนี่ยได้กลับมาพูดคุยกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาไพ่ใบสุดท้ายนะคะ10ไม้ น้ำมองว่าชีวิตของเขาเนี่ยน่าจะมีอุปสรรคเยอะไปหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานภาระต่างๆ ครอบครัวนะคะ ที่มันลุมล้อมเขา ทำให้เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะ นั่นก็คือเหตุผลนะคะที่ ความสัมพันธ์เนี่ยต้องห่างกันไป แต่เขาเองค่ะยังคิดถึงและอยากที่จะติดต่อมานะคะ อยากพูดคุยด้วยนะคะ เขายังไม่เคยลืมเพื่อนๆ และน้ำมองว่าเขายังเก็บเพื่อนๆไว้ในใจตลอดมานะคะ ใต้สำรับ6ถ้วยนะคะ คนคนนี้เขาน่าจะมีวัยที่แตกต่างกันกับเพื่อนๆ หรือเขาอาจจะเป็น คนคุยเก่าเพื่อนเก่านะคะ หรือคนรักเก่า ถ้าเกิดไม่เคยมีสถานะกันก็อาจจะเป็นคนที่เคยเจอกันนานแล้ว และอยากหวนกลับมาใหม่ น้ำมองว่าเขายังคิดถึงเพื่อนๆอยู่นะคะ เขายังจำความรู้สึกดีๆ ตอนที่เขากับเพื่อนๆเนี่ย มีด้วยกันน่ะ มันเป็นความรู้สึกที่เขายังคงคิดถึงเสมอ และเขาอยากที่จะหวนกลับมานะคะ น่ารักมากนะคะ โอเค ทีนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดู ไพ่ข้อความกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ไพ่ออราเคิลเนาะ <laughs> ไพ่ใบนี้ตกมาใบแรกเลยนะคะ ฟังเพลงแล้วคิดถึงเธอ มา ขอข้อความจากเขานะคะ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เธอคือหนึ่งเดียวในหัวใจนะคะ <laughs> อยากคุยด้วยนะคะ ก็บอกแล้วว่าเขาอยากที่จะทักนะคะ อยากที่จะพูดคุยด้วยนะคะ แต่อุปสรรคเยอะนะคะ ในชีวิตเขาเนี่ย เดี๋ยวน้ำขอเหยียบมาอย่างนี้ละกันเนาะ มา เราส่องโซเชียลเธอทุกวันนะคะ พักผ่อนเยอะๆ อย่าคิดมากเลยนะ โอเค แค่นี้พอนะคะ ใต้สำรับก็คือ เรายินดีกับความสำเร็จและทุกๆความสุขของเธอเสมอนะคะ น้ำมองว่าเขาคิดถึงเพื่อนๆนะ แล้วก็ คอยเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเสมอนะคะ ทีนี้เราไปดูไพ่ Oracle กันนะคะ ว่าเขาจะ guideline ยังไง ขอ guideline จากไพ่ Oracle หน่อยค่ะ 1 ใบ guideline จากไพ่ Oracle นะคะ The Heart of Matter นะคะ เดี๋ยวน้ำขออนุญาตแปลนิดนึงนะคะ สำหรับความหมายนะคะของไพ่ใบนี้เนี่ย มันแปลว่าหัวใจของเรื่องนี้นะคะ มันมีอะไรมากกว่าที่ตาเรามองเห็น เพื่อนๆไม่สามารถรู้เลยว่าในชีวิตของเขาคนนั้นเนี่ยต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ มันน่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเขานะคะ จากการที่มันเกิดเหตุการณ์ต่างๆนานาขึ้นมาเนี่ย มันก็ทำให้เขาได้รับรู้นะคะว่า จริงๆแล้วนะคะ เขาคิดถึงใครและใครนะคะที่อยู่ในหัวใจของเขา ไพ่แองเจิลเนี่ยก็เลยออกมาไกลนะคะว่า เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรมากมายเกินกว่าที่เราจะสามารถรู้ได้นะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจจากสิ่งที่เรามองเห็น บางทีเขาคนนี้อาจจะเจออะไรมากกว่าที่เราเห็นก็ได้ เพราะฉะนั้นเนาะคนคนนี้มีเพื่อนๆอยู่ในใจนะคะ หมายเลข 22 เมื่อวานนี้เปิดได้ไพ่หมายเลข 44 นะคะ วันนี้ก็ 22 เป็นไพ่ของคู่อีกแล้วนะคะ สำหรับใครที่คิดถึงเขาคนนี้นะคะ อยากให้เขาหวนกลับมาเนาะก็พิมพ์ตัวเลขนะคะ 22 เพื่อเป็นการยืนยันคำอธิษฐานของเราให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะสำหรับเพื่อนๆบางคนเนี่ยที่สงสัยว่าทำไม ต้องพิมพ์ตัวเลขแล้วก็ยืนยันนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเข้ามารับฟังเนาะแล้วก็เหมือนกับการฟังผ่านๆแต่การอธิษฐานนะคะก็คือการยืนยันว่าเราอยากให้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับเราจริงๆ และทุกการยืนยันนะคะน้ำมองว่าทุกคนจะได้รับนะคะ อยู่ที่เวลาเท่านั้นว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และน้ำก็ขอให้ทุกคนนะคะ สมหวังในความรักครั้งนี้นะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย